แนะนำแผนประกันชีวิต 3 แบบ 3 สไตล์สำหรับใครที่อยากจะส่งเบี้ยสักระยะเวลาประมาณ 12-15 ปีนะครับ แล้วก็สามารถลดหย่อนภาษีได้ด้วย ซึ่งวันนี้นะครับผมต้อมอิสระประกันภัยนะครับ ได้คัดมาแล้วครับว่ามีแผน 3 สไตล์เนี้ยซึ่งระยะการส่งเบี้ย 12-15 ปีนี่แหละ แล้วคิดว่ามันน่าแนะนำอ่ะ ผมก็เลยเอามาให้ดูครับ ซึ่งมาจาก 2 บริษัทแล้วก็เป็น 3 แผนนะ เป็นอย่างไรนะครับ มาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับ เป็นของบริษัทกรุงเทพครับ กรุงเทพประกันชีวิตนะ ซึ่งแผนนี้นะครับมีจุดเด่นตรงที่ให้ความคุ้มครองเรื่องประกันอุบัติเหตุให้ด้วยนะครับ แถมให้ฟรีเลยอันนี้แล้วก็ชำระเบี้ยนะครับ 12 ปีนะคุ้มครอง 18 ปีนะครับเบี้ยเริ่มต้น 1,200 บาทก็ทำได้แล้วนะครับ รับประกันอายุ 1 เดือนถึง 60 ปีนะครับ แผนนี้นะครับผมสรุปให้สั้นๆนะครับ ก็คือระหว่างสัญญานะครับ ระหว่างปี 18 ปีเนี่ยจะไม่มีอะไรให้เลยนะ ยกเว้นมีความคุ้มครองดังเรื่องเป็นประกันอุบัติเหตุมีค่ารักษาเนี่ยครับจะให้นะระหว่างสัญญา 18 ปีนี้ แล้วก็ผลตอบแทนนะครับจะได้รับปีสุดท้ายครั้งเดียวครับได้ 118% ของเบี้ยที่ชำระเข้ามานะครับ อันนี้คอนเซปต์ง่ายเลยครับ แล้วค่ารักษาได้เท่าไหร่ครับ แผนนี้นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าสามารถเอาเบี้ยรายปีเนี่ยมาหาร 12 แล้วจ่ายเป็นรายเดือนได้เลยนะครับ อย่างเช่นทำที่ปีละ 120,000นะครับ 120,000นะก็จ่ายเบี้ยปีละ 10,000 บาท แล้วค่ารักษาจะได้เท่าไหร่ครับ ค่ารักษาก็จะได้ 5 เท่าของเบี้ยประกันชีวิตรายเดือนเมื่อกี้ 10,000 บาทใช่ไหมค่ารักษาก็จะได้ทั้งหมด 50,000 บาทแบบนี้นะครับ ก็ต่อครั้งที่เข้ารักษาด้วยนะ แล้วก็มีความคุ้มครองชีวิตนะครับที่ 118% ของเบี้ยที่ชำระแล้วนะครับ แล้วก็บวก 100% ของจำนวนเงินเอาประกันภัยครับผม โอเค มาดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ นี่ครับตัวอย่างของกรุงเทพ118 นะผมทำตัวอย่างนะครับ จ่ายเบี้ยปีละ 100,000 บาทนะครับจำนวนเงินเอาประกันภัย 1,532,097 บาทนะครับ แล้วก็แถมสัญญายกเว้นการชำระเบี้ยด้วยนะครับ อันนี้แถมให้ด้วยนะ แผนนี้คุ้มครองการเสียชีวิตนะครับ แล้วก็อุบัติเหตุด้วยนะครับ มีให้อุบัติเหตุด้วยถ้าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุก็รับเพิ่มอีก 100% เลยนะครับ แล้วก็ผลประโยชน์นะครับ ก็จะได้ปีสุดท้ายนะครับ ก็คือชำระเบี้ย 12 ปีก็คือ 1,200,000 นะครับ 1,200,000 ก็จ่ายเบี้ยคืน 216,000 นะครับก็รวมเป็น 1,416,000 บาทนะครับในปีสุดท้ายนะครับ ประมาณนี้ครับผมแผนนี้ง่ายมากครับ สรุปให้นะก็คือชำระเบี้ย 12 ปี คุ้มครอง 18 ปีนะครับ มีความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุที่มีค่ารักษาให้ด้วยตลอดระยะเวลาสัญญา 18 ปีนะครับ และรับผลตอบแทนในงวดสุดท้ายครั้งเดียว 118% ของเบี้ยที่ชำระเข้ามานะครับ แผนนี้เอาเบี้ยรายปีมาหาร 12 เป็นรายเดือนได้เลยครับผม อันต่อมาครับกรุงเทพเหมือนกันครับ กรุงเทพประกันชีวิตนะครับ ชื่อแผนกรุงเทพ 185 ครับกรุงเทพ 185 นะครับ แผนนี้มีจุดเด่นอะไรครับ จุดเด่นนะ ผลตอบแทนผมคิดว่าให้ค่อนข้างดีเลยครับสำหรับระยะเวลาชำระเบี้ย 15 ปี และก็คุ้มครอง 25 ปีครับโดยแผนนี้รับตั้งแต่ช่วงแรกเกิดเลยครับ อายุแรกเกิดจนถึง 65 ปีเลยนะครับ แล้วก็มีความคุ้มครองเรื่องอุบัติเหตุจากการเสียชีวิตด้วยนะครับ นี่ครับมาดูครับผลตอบแทนระหว่างสัญญานะครับนี่ระหว่างปีที่ 1 กรมธรรม์ปี 1 ถึง 10 นะรับปีละ 1% กรมธรรม์ปี 11 ถึง 20 รับปีละ 1.5% และปีที่ 21 ถึง 25 รับเป็น 2% ครับผม แล้วก็มีความคุ้มครองเรื่องเสียชีวิตนะครับนี่ 100% 150% 175% และ 200% ตามช่วงระยะปีนะครับแต่ถ้าหากเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุก็รับเพิ่มอีก 100% ครับผมมาดูตัวอย่างครับเงื่อนไขเดิมเลยก็คือชำระปีละ 100,000 บาทนะครับปีละ 100,000 บาทนะจะได้จำนวนเงินเอาประกันภัย 833,337 บาทนะครับตัวอย่างของเพศชายนะครับอายุ 30 ปีนะครับปีที่ 1-6 นะจะได้รับผลประโยชน์นะครับจากการเสียชีวิตนะนี่เท่านี้ 833 นี่ครับปีที่ 72 นะ1,200,000นี่ครับอันนี้คือผลประโยชน์การเสียชีวิตจากสาเหตุใดๆจากการเสียชีวิตนะแล้วก็หากเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุนะครับก็รับเพิ่มอีก 100% ของทุนประกันก็คือ 833 นี่ครับแล้วมาดูผลประโยชน์ทางด้านการได้รับเงินคืนนะครับคือผลตอบแทนนั่นเองนะครับปีที่1-10 นะครับได้รับปีละ 8,333 นะครับก็คือ 83,330 ปีที่ 11 20 ก็คือ 1.5% ใช่ไหมอยู่ที่ 12,500 นะครับต่อปีนะได้รับรวมทั้งหมด 125,000 แล้วปี 21 25 ได้รับ 2% ก็คือรวมทั้งหมด 16,667 ก็ได้รับ 83,335 นะครับรวมเงินครบสัญญานะครับ 1,541,673 นะครับรวมผลประโยชน์สูงสุด 1,833,338 บาทครับผมซึ่งอันนี้ครับผมได้เปรียบเทียบจากหลายๆบริษัทแล้วนะหลายๆบริษัทแล้วที่เป็น 25/15 นะครับผมไม่ขอเอ่ยชื่อบริษัทอื่นนะครับแต่ว่าผมเอามากางดูแล้วผมตัดสินใจที่จะเลือกแผนกรุงเทพ 185 มานำเสนอครับหากลูกค้ามีแผนที่ระยะเวลา 25/15 ก็คือออม 25 ปีชำระเบี้ย 15 ปีนะครับเอามาให้ผมเปรียบเทียบได้เลยครับเอาเดี๋ยวผมทำตารางเปรียบเทียบให้ดูเลยนะว่าของที่นี่กับของที่ลูกค้าเจอมาเนี่ยอะไรดีกว่ากันอะไรให้ผลตอบแทนอะไรเป็นยังไงนะครับอันไหนที่ตอบโจทย์ลูกค้าเอามาได้เลยและที่สำคัญครับแผนนี้นะครับเหมือนเดิมเลยกรุงเทพนะเอาเบี้ยรายปีมาหา 12 แล้วชำระเป็นรายเดือนได้เลยครับ แผนของกรุงเทพจะมีจุดเด่นเรื่องนี้ครับผมอันต่อมาครับเป็นอันสุดท้ายแล้วครับแผนนี้ครับของบริษัทฟิลลิปประกันชีวิตนะครับแผนนี้นะครับผมเคยทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับดังนั้นหากใครอยากจะดูคลิปแบบเจาะลึกเลยนะครับเดี๋ยวไปกดลิงก์ในช่องอิสระประกันภัยได้เลยนะครับในคลิปนี้ผมจะอธิบายแบบคร่าวๆนะครับแผนนี้นะครับก็ง่ายเหมือนกันครับแผนนี้เป็นสัญญาประกันชีวิตแบบตลอดชีพนะครับก็คือคุ้มครองถึงอายุ 90 ปีนะครับชำระเบี้ย 15 ปีนะครับสามารถดูตารางเบี้ยตรงนี้แล้วมาคูณ 1,000 ได้เลยนะมาดูผลตอบแทนกันนะครับผลตอบแทนระหว่างสัญญานะครับแผนนี้นะเข้าใจง่ายอีกแล้วครับทำปีแรกนะครับสิ้นปีกรมธรรม์ที่1นะครับรับผลตอบแทน 2.25% ของจำนวนเงินเอาประกันภัยครับจนถึงอายุ 60 ปีรับไปทุกปีเลยนะครับแต่ว่าชำระเบี้ย 15 ปีนะแต่รับถึงอายุจนถึง 90 ปีนะอย่าลืมนะแผนนี้ นี่ครับตั้งแต่ปีที่ 1 ถึงอายุ 60 นะรับ 2.25% พอ 61 ปุ๊บ61 นี้เริ่มวัยเกษียณแล้วใช่ไหมครับ แผนนี้มันจะทำงานคล้ายๆกับแผนเกษียณเลยครับ ก็คือจาก 2.25% นะครับ จะกระโดดมาที่ 10% เลย 61 ปีนะครับ อายุ 61 ปีรับ 10% เลยครับ แล้วนี่ และที่สำคัญครับ เพิ่มขึ้น 0.5% ของปีที่ 61 เนี่ยครับ ก็คือ add เข้าไปเรื่อยๆ บวกเข้าไปเรื่อยๆครับ ก็คือ 10% บวก 0.5 บวก 0.5 ไปเรื่อยๆ จนถึงอายุ 89 ปีนะครับ ก็ได้รับเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเลยครับ ก็คือบวก 0.5 0.5 ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเมื่อเรามีอายุยืนยาวถึงอายุ 90 ปีนะครับ รับเงินคืนเมื่อครบสัญญา 100% ของจำนวนเงินเอาประกันภัยครับผม แผนนี้นะครับทำได้แต่อายุ 1 วันถึง 45 ปีนะครับ โดยมีการตอบคำถามสุขภาพนะครับผมบอกลืมบอกไปนะครับ ทั้ง 3 แผนมีการถามคำถามสุขภาพนะครับ โอเค มาดูตัวอย่างกันฟิลิปนะ ตัวอย่างเพศชายอายุ 30 เหมือนกันทุกแผนเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างมาและแน่นอนครับ เหมือนกันครับ จะชำระเบี้ยปีละ 100,000 บาทครับ แผนนี้นะครับชำระเบี้ยปีละ 100,000 บาทก็จริงนะ แต่นี่ผมทำตัวอย่างที่เบี้ยประกันภัย 100,642.26 และมีส่วนลดเบี้ยประกันนะครับ 642.26 ดังนั้นก็เบี้ยที่ชำระคือ 100,000 บาทพอดี เบี้ยประกันเท่านี้นะครับจำนวนเงินเอาประกันภัยก็คือเท่านี้ครับ 642,260.76 สตางค์ครับผม แผนนี้คุ้มครองชีวิตนะครับ 200% ของจำนวนเงินเอาประกันภัยนะครับ โอเค มาดูนี่กันตารางนี้กัน นี่ครับ เพศชายอายุ 30 นะชำระเบี้ยงวดแรก 100,000 บาท สิ้นปีกรมธรรม์รับเงิน 2.25% 14,450.87 ยาวไปเรื่อยๆครับ นี่ยาวไปเรื่อยๆครับ นี่หยุดที่ 15 ปีใช่ไหม15 ปีเนี่ยหยุดที่1.5 ล้านนี่ อยู่ที่1.5 ล้านนะครับ นี่ดูนะปึ๊บนี่ยาวไปเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บจนถึงนี่ครับ ปีกรมธรรม์ที่ 31 ก็คือตอนนั้นจากวัย 30 ปีเป็น 61 ปีแล้ว อย่างที่ผมบอกครับจาก 2.5% กระโดดเป็น 10% ก็คือ 64,226.08 และเพิ่มขึ้น 0.5% เรื่อยๆ เห็นสังเกตไหมครับ นี่จะเพิ่มขึ้นนะ 64,000 67,000 70,000 73,000 77,000 นี่ครับจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โอ้นี่เพิ่มเรื่อยๆนะครับ ยาวไปเรื่อยๆครับจนถึงอายุนี่ครับ 90 ปีนะ ปีกรมธรรม์ที่ 90 ก็คือ 60 นี่ครับ รับทุนประกันคืนนะครับ 100% ก็คือ 642,260.76 รับทุนประกันคืน 100% ครับผม แผนนี้ดีไหมครับ แน่นอนครับแผนนี้อารมณ์มันเหมือนกับประกันออมทรัพย์ที่มีความสามารถเป็นบำนาญในตัว แต่พื้นฐานของมันคือประกันแบบตลอดชีพ คุ้มครองถึงอายุ 90 ปี และสามารถซื้อสัญญาสุขภาพเพิ่มเติมเข้าไปได้ด้วยครับผมหากต้องการนะครับ แผนนี้ดีไหม ผมแนะนำมา3แผนแล้วใช่ไหมครับ3แผนนี้ชอบแผนไหนครับ เดี๋ยวผมเปิดตารางเทียบให้ดูนะครับว่า3แผนนี้ท่านชอบแบบไหนดูตารางง่ายๆกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับกรุงเทพ188 185 และ 90/15 ครับนี่ครับปีละแสนปีละแสนเหมือนกันนะครับส่วนลดเบี้ยมีของ 90/15 ของฟิลิปที่เดียวเท่านั้นนะครับคุ้มครองชีวิตของกรุงเทพ118นะคุ้มครอง 118% ของเบี้ยที่ชำระแล้วนะครับบวก 100% ของจำนวนเงินเอาประกันภัยด้วยครับแล้วก็หากเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุบวกอีก 100% ของกรุงเทพ185นะครับจะคุ้มครองเป็นตามขั้นบันไดครับผมและของ Happy Wealthy นะครับจะคุ้มครอง 200% ของจำนวนเงินเอาประกันภัยนะครับจากทุนนั่นแหละแล้วก็มูลค่าเวนคืนกรมธรรม์นะครับหรือเบี้ยมาตรฐานที่สะสมมาอันไหนมากกว่าก็เอานั้นไปนะครับอันนี้ความคุ้มครองชีวิตนะในส่วนของผลตอบแทนระหว่างสัญญานะครับต่อจำนวนเงินเอาประกันภัยนะกรุงเทพ118อย่างที่ผมบอกครับไม่มีครับผมจะได้อีกทีนึงนู่นเลยครับตอนสิ้นสุดสัญญาในปีที่18นะครับแล้วก็ได้รับความคุ้มครองของประกันอุบัติเหตุ5เท่าของเบี้ยรายเดือนนะครับและกรุงเทพ185ก็จะได้เป็นขั้นบันไดเหมือนกันนะครับและในส่วนของ Happy Wealthy ของบริษัท Phillip Life นะครับก็ได้รับ 2.25% ตั้งแต่ปีที่ 1 ถึงอายุ 60 ปี พอ 61 ปี รับกระโดดไปที่ 10% และบวก 0.5% ทบไปทุกปีจนถึง 89 ปีนะครับรับเงินคืนปีสุดท้ายนะครับกรุงเทพ118นะครับนี่ครับปีสุดท้ายรับเงินเป็นล้านเลยครับล้าน416นะครับของกรุงเทพ185รับไป 1,541,000 นะครับนี้เงินคืนปีสุดท้ายนะแล้วก็ของ Happy Wealthy นะครับรับทุนประกันภัยคือ 100% 642,260 นะครับมาดูตรงนี้กันครับตรงนี้คือผลตอบแทนตลอดสัญญานะครับตลอดสัญญาเราตรงนี้คือไฮไลท์เลยครับกรุงเทพ118นะผมย้ำอีกทีนะครับชำระเบี้ยปีละ 100,000 นะครับ12 ปีรวมทั้งหมด 1.2 ล้านนะครับรวมผลตอบแทนตลอดสัญญาแล้วนะครับที่เราจะได้แผนนี้ 216,000 นะครับนี่คือผลตอบแทนตลอดสัญญาที่เราจะต้องเอาพิจารณานะแต่ว่าอย่าลืมนะครับ118นะได้ความคุ้มครองค่ารักษา PA ก็คือประกันอุบัติเหตุ5เท่าของเบี้ยรายเดือนด้วยนะได้ตรงนี้กับได้ประกันอุบัติเหตุไปใช้ด้วยนะครับของกรุงเทพ185นะครับชำระเบี้ย15ปีนะครับปีละ 100,000 คือ 1,500,000 บาทนะครับ ผลตอบแทนตลอดสัญญารวมนะครับ 291,665 บาทนั่นเองครับผม นี่มากกว่าเนาะมากกว่าแต่ตัวนี้ไม่มีประกันอุบัติเหตุให้นะแต่ว่าได้มากกว่าผมย้ำนะครับกรุงเทพ185นะมีผลิตภัณฑ์ที่ใกล้เคียงกันนะครับก็คือออม25ปีชำระเบี้ย15ปีลองเอามาให้ผมกางเปรียบเทียบได้เลยครับผมค่อนข้างมั่นใจว่าแผนนี้เยอะจริงๆครับให้เยอะมากครับผมและ Happy Wealthy ครับอันนี้ฉีกแนวหน่อยครับเป็นประกันแบบตลอดชีพนะครับตลอดชีพมาดูครับปีละ 100,000 ชำระเบี้ย15ปีคือ 1.5 ล้านเหมือนกันนะครับนี่ครับผมให้ดูนะถ้าครบ25ปีอ่ะ 361,272.75 ซึ่งอันนี้เทียบกับตัวนี้กรุงเทพ185 25ปีเหมือนกัน 290,000 อันนี้ 360,000 อันนี้อย่างนึงแล้วนี่รับเงินคืนทุกปีนะได้มากกว่าละ และหากอยู่ถึงอายุ89ปีนะสะสมไปเรื่อยๆครับสะสมไปเรื่อยๆนะเบ็ดเสร็จแล้วนะครับทั้งหมด 3,599,871 เกือบที่จะเป็น 3.6 ล้านเลยโอ้โห นี่เนื่องจากมันเป็นแผนตลอดชีพนะ แล้วก็มีผลตอบแทนที่ให้สูงเลย 2.25% ต่อปีทุกปีด้วยนะ แล้วก็ 61 ก็รับเป็น 10% แล้วบวก 0.5 ไปด้วย เห็นไหมครับ 3 แผนนี้ฮะ3แผนนี้มันคนละสไตล์กันเลยครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เราตั้งโจทย์ไว้นะ มีโจทย์ไว้คืออยากจะชำระเบี้ยสักประมาณ 12-15 ปี แต่เราก็ไม่ได้บอกว่าอยากจะเอาเงินออกมาตั้งแต่ในช่วงไหน อย่างเช่นตัวนี้ใกล้สุดคือ 18 ปีใช่ไหมนี่ยาวขึ้นหน่อย 25 ปี และอยากจะยาวสุดๆไปเลยคือ 90 ปี มันคนละสไตล์กันเลยครับ แต่ว่าชำระเบี้ยระยะเวลาใกล้เคียงกัน ดังนั้นผลตอบแทนนะครับ ก็เป็นอย่างที่เห็นครับ อยู่ที่ท่านแล้วครับว่าท่านชอบสไตล์ไหนนะ ดังนั้นผมเลยดึงสิ่งที่ดีที่ผมคิดว่ามันดีสำหรับช่วงเบี้ยในช่วงปีนี้นะครับ ซึ่งผมขอดึงความสามารถของแผนประกันที่มันเด่นจริงๆในช่วงระยะเวลาการชำระเบี้ยและการออมที่ผมยกตัวอย่างมา 3 อย่างนี้ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ หากชอบนะครับ อย่าลืมครับ ติดต่อมาที่ผมเลยครับ ต้อมอิสระประกันภัยครับ โทร 086-689-6894 หรือแอดไลน์มาที่ ไลน์ @itsara724 ครับ เดี๋ยวผมจะให้คำปรึกษานะครับ เกี่ยวกับแผนประกันชีวิตนะครับ หรือแผนประกันอื่นๆนะ ประกันรถยนต์ผมก็ทำนะ แอดมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมทำข้อเสนอให้นะครับ หรืออยากจะให้เปรียบเทียบ หรืออยากจะวางแผนภาษี ทักมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะช่วยดูให้ครับว่าจะอะไรยังไงดีนะครับ ผมขอบอกนะครับว่า 3 แผนนี้นะครับ เด็ดจริงครับ เด็ดจริง จากเปรียบเทียบจากหลายๆบริษัทแล้วผมคัดมาแล้วครับผมสำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ แอดไลน์มาหาผมนะครับ ปิดคลิปนี้จบทักไลน์มาหาผมเลยครับ ทักมาได้ทั้งไลน์เบอร์โทรนี้และไลน์ @itsara724 ได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ